นี sociedad, ้เป็นเกมวัดดวงกันไปเลยว่าใครดวงสวยจะต้องโดนจระเข้ง <joy rik> ับจริงเหรอซึ่งไม่ใช่ตัวนี้กูเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วในกระชังกูให้เขาลากไปแล้วมันต้องไม่หดลงโทษสิเราเล่นหาอะไรก่อนอัพ้องมั้งอ่ะวิธีการเล่นคือจระเข้จะอาปากไว้เราต้องเอานิ้วของเรานะไปติ้วที่ เอาเตวรินเดียวสามอยู่นี่ทำรายการโทรทัศน์เป็นไหมเนี่ยลุ้นนห่อยมีการทำให้มันตื่นแต่ไม่มีทำให้มันลุ้นโอ้ยไอ้อ้วนมึงอ่ะเอาเติเดียวไม่เอาเกี่ยวมันนี่มมือโอ้ยนิ่มือวันนี้โอ้ยพอเป็ดแล้วกันนะ ก็เจนนี่แหละดูสองคนมาเหลือน่อยเกินไปอ่ะไม่อ่ะว่าถึงนุ่นแน่นอนอ่ะเด็กเด็กเด็กเเธอเที่ยวไทย